โอ้ยนอก เอาเลย
กูบอกว่าไม่ใช่เป็นการทารุณสัตว์มันก็ทุบใหญ่เลย
อะไรอะไรนะ มันออกรอดเป็นตัวแล้วเมื่อกี้ตัวใหญ่หรือไม่รอดวะ
ตัวใหญ่มันบินอ้อมออก รู้มันฉลาดเนาะ
เที่ยมึง เห็นปะก็ว่าโง่อยู่
ก็บีบมันคัดกันนี่
มันคัดกันไหมเออ
ขี้เยอะเลย
เอา มือถือ เอาเอาไหม
การตังไงครับใช่ป่ะมันไม่ติดอะไรตรงไหนวะเนี่ย
เอาระเบียบที่
เหมือนเดิม
เอาเบียดระเบียบ
เอ๊ะแล้วมันจะไม่
อืม
คัดนี่
แต่ว่าอย่ารีบมากดิ มันมีปลาไหม มันกึบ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 อยู่ โอ้เห็นแต่เหยื่อ แล้วอะไรมันขยับวะ
น้ำน้ำ
ไป <laughs> เห็ดเหยื่อไหมเนี่ย
นี่ปลาถูกนะเอาเอาตะไคร้มา
ถือปลาอยู่อ๋อถือถือถือ
เอาตะ
นี่ครบ
ปลาอะไรวะปลาอะไรวะ อะไร ตะภาพบ่
ปลาอะไร
ปลาอะไร
ตัวดูตัวปลาอะไร
เอาแหมาช้อนเลยดีกว่าไหมเอายก
ไม่เอาอันนั้นเลยซ้อนเลย
เอานั่นนะ
ยกขึ้นมา
โอ้โห
ยกขึ้นมาแม่
บ่ขาดแล้วละบ่ขาดแล้วละ เชือกเขาดีอยู่
ค่อยๆค่อยๆสาวปลาช่อนปลาช่อนเห็นตัวแล้วเฮ้ยปลาดุก
ปะนาง ที่มึงว่าน่ะมันผสมปลาดุกมันผสมปลาดุกที่กูบอกมึงไง
ปลาดุก เนี่ยอันเนี้ยปลาดุก
มันผสมกับปลาดุกกับปลาเสียม
ปลาดุก ร้านคนอันเนี้ยปลาดุกมึงดูฮะ
บู ปลาดุกบ้านมึงจริง
ปลาดุกบ้านมึงไง ปลาปลาที่มึงให้กูดู กูบอกว่ามันผสมกับปลาดุกนั่นไง
ไหนวะ
เนี่ยมันผสมพันธุ์กับปลาดุกไง เนี่ยมันผสมกับปลาดุกนะ <laughs> เชื่อไหม
ปลาดุก
มันผสมกัน
เอาโยกอีกมือไข่
อ๋อเออใช่
มันผสมกับปลาดุกไหม
แต่ปลาดุก
มึงไปวิจัยเลยไหม
เฮ้เฮ้ ปลานั่นแหละแต่ว่าน้ำมันเป็นสีนี้เอาสีตามน้ำมัน มึงเชื่อกูดิ
มันผสมกับปลาดุก
เฮ้ไม่ได้ผสมหรอก ปลาจะโอนนี่แหละแต่ว่ามันสีมันตามน้ำ
มาแล้วครับตัวแรกครับ
สีมันตามอย่างนี้เอง
ตัวแรกตัวแรก
กล้องเดียว
สีเป็นอย่างนี้เอง สีมันตามน้ำปลาจะโอนนี่แหละ
เดี๋ยวอธิบายให้เขาดู กูบอกว่ามันผสมกับปลาดุก
ไม่ได้ผสมไม่ได้ผสมครับ
เอาเปิดให้แกล้งเลยเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอา ขอไฟหน่อย มาตัวแรกแหก นะครับ
เอาเลี้ยงมันยกเลยยกเป็นเบิดแม่
อ่า
แสดงว่าปลานี่ก็ชนนี่หว่าปลาใน
ระวังเหล็กด้วยมีเหล็กด้วยด้วย โอ้บรรยากาศตอนกลางคืน สะพาน
มันต้องมีแนววิ่งไง
แล้ว
เลย
เอาเลย
เจ้ายางไม้ที่ตัวผู้ดูดตัว
เนี่ยปล่อยไว้ที่นี่เดี๋ยวมีแนววิ่งชนอยู่ไหม
โอ้ไม่ขึ้นกลางแห่เลย โอ้ไม่เต็มแห่เลย
โอ้โห
จุ ชิบหายแล้วมึง
มันตัวอะไรวะน่ะ
โอ้
มันไม่ได้อยู่ในแหนั่นน่ะ
มันวิ่งมันวิ่งมุดตมหนีอ่ะ
เอาดู
อ้าวกดมาลูก
มันมุดตมอ่ะ
มึงแขนสั้นมึงลองกูดิลองเอาจับแห่กูดิ ลองจุ่ม
อยู่อยู่มึงสนใจแหก่อนน่ะนะ
ลืม
เบาๆสิเบาๆ
มีไหมมีไหม ตึกตึกตึกบ่
มายาวๆเขาเลย
มีไหมช็อกเกอร์มีไหม
โอ้กว่าซ็อกเกอร์นะเต็มเลย
มีกระตุกแต่ไม่รู้ปลาอะไร นั่นแหละดูดูดูแห่
มึงเชื่อไหมว่าซ็อกเกอร์เต็มเลย
แม่
ปานิน
โอ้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 
โอ้อย่าเอาไฟอย่างนั้นมันต้องเอาไฟอย่างนี้
โอ้
ใหญ่ด้วยนะ
นี่
ปลาอะไรวะเนี่ย
ไฟอย่างนี้
รุ่นรุ่น
โอ้โอ้
ไฟกูแบตหมดแล้ววะ
โดนหินยัง
มุดตมหนีแล้วนี่
ดูหินป้าเลยมึงดูปลากระตุกเลย อืมนู่น
เออมันกระตุกมันก็ดึงขึ้นมาเลยดิ
ก็ต้องค่อยๆนะแต่มันออกล้างเนาะ
แม่นปะ
ชักกระตุกชักกระตุก ลูกแหมันลอยแล้ว
ก็นั่นไงต้องค่อยๆสาวมาไงแต่มันงั้นมันลอยหมดเลย
มันไม่หนักเหมือนลูกมันบ้านเรา
อะไรวะ
ให้ดีนะโจ๊กเกอร์สัก สามสิบตัว
ซ็อกเกอร์เต็มเต็มเลย
ดูเอ้า
เฮียอะไรมึงเนี่ย
ว่าซ็อกเกอร์เต็ม
กูว่าจ็อกเกอร์ไม่ไปอยู่น้ำลึกงั้นหรอกตอนกลางคืน
เฮ้ย
โอ้ หางลายมาเลยครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
หางลายมาเลยครับ เอ้า
ตัวตัวที่ตัวแรกครับนี่ตัวนี้คือมันคือตัวตัวที่สอง
สามลูกต่อไปแล้ว
แล้วก็ ปลานิลแล้วก็อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปะนิน
เฮ้ยนินใหญ่นี่หว่า อุ้ย
ซ็อกเกอร์
โอ้โห
ก็ประมาณสี่สิบกว่าตัว
ดีได้นินใหญ่ตัวนึงไหมมาเอาไปลูก
เชื่อเลย
ก็รอมันหน่อยดิ
เอาขึ้นมาบดบนบน
เชื่อเลยว่า
โอ้นก
โจ๊กเกอร์เขาทำไมเยอะขนาดนั้น
กดเอาปลานินก่อนนั่นเลย นินสองตัวนั่น ตัวใหญ่ด้วย
คนเดียวปลานี้ตัวซ้ำนี่นี่ใครอยู่ไปคว้าเอาก็ได้
อ๋อแล้วนี่เราได้แบบนี้เนาะ
ง่ายกว่านี้ จัมโบ้
เราดูเราคลองนี้มันได้สำลี เข้าไป
อ่าเฮ้ยดูอย่าได้ดิ้น
ยังมีฤทธิ์อีกนะ
ดัง ตัวนี้ต้อง
มึงไปทั้งวันมึงได้แค่นี้เหรอ
อ๋อ
มึงจะไปสนใจคำพูดคนทำไมอะ
กูไม่ได้ว่าอะไร
เอาทั้งคู่ อ่าไม่เอา
เขาสุกใครเขา
บ่ได้เปลืองเขา
เออนั่นแหละโอ้เตรียมตัวดีกว่าที่นี่ ที่เกิดขึ้นความมั่นใจ
ไหนครับ
เบ็ดเหรอ
เออ
มาครับ
ไทยไทย
ใช่เลยใช่เลยจับ
เรียบ
ติดเบ็ดอีกแล้ว
จับเรียบร้อยโอ
เอ้
ย
อนี่
เดี๋ยวครับ
ปักจุ
ติดเบ็ดไหม
ติดเบ็ดติดเบ็ดติดเบ็ดครับ
ไหนวะ
เบ็ดหลุด
นี่ไงสายเบ็ด
ไหนเล่าไม่มี
เบ็ดหลุดไปแล้ว
เบ็ดอยู่ตรงไหนแล้วเบ็ดพี่อะ
ไม่มีเบ็ด
ก็นี่ไงเบ็ดเนี่ย
ไหน
นี่ไงนี่ไง
เออ มันหลุดจากเบ็ดแล้ว
อ๋อไม่ลดไม่ลดติดอยู่
โอ้นี่ไง
นี่ไงคาอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่นี่ครับ
ออกไปแล้วพี่
แถวบ้านเรียกปลาช่อนครับ
ไหนครับ
ปลาช่อนปลาช่อน
ช่อนใหญ่ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว
เดี๋ยว ขอดูรูปหน่อยดิ
นี่ครับ
ยังไม่เจอเลย
ยอดเลยนี่
ช่อนปลาช่อนปลาช่อน
เอ้าจับหางโชว์หน่อย
โอ้โห
มันติดเบ็ดนะครับไม่ได้ติดแหครับ
ครับ ช่อนงูเห่าครับ
อันนี้กลัว
กลัวมันหลุดกลัวมันหลุดต้องแหกคอกไว้ก่อนครับเดี๋ยวพลาดครับครั้งที่แล้วมันพลาด
กลัวมันหลุด ปลาช่อนกำลังสวยนะครับเนี่ย
พลาดมาขึ้นมา มาอัดขึ้นไปอัด
โอ้โหนี่ครับโอ้โหนี่ปลาคออีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ หนักมากครับ
สวยเลยครับ
ไม่สวยครับ
ดึกแล้ว
เป็นไงครับฝีมือผมโอ
ยอด้
ย
ไปแล้วมึงมึงไปมึงเข้าลงตัวมึงแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำไมมันไม่โดนของผมมันโดนของพี่ตู่โอ้
มันก็คือกันนั่นแหละ
แหกหมานี่ดิ
ไม่หลุดไม่หลุดแล้ว
เอาเอา ไหนไหนจับขึ้นไปบนโคกวัว จับโซ่ทั้งเบ็ดเลย
ดูเฮ้ย
มีปลาบ่
ขึ้นไปไหม มันไปท้ายรูปท้ายรูป
เบิ่งขึ้นเบิดแล้ว
กลืนเปล่าถ้ากลืน
เด้เด้เด้อยู่นี่เบิ่ง
พี่ไม่เป็นผมรู้ถ้าการปลากลืนพี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ จริงผมแค่ตึกเดียวออกแล้ว
ระวังมันกัดมือพี่นะ
นี่ปักมือเจ้านะ
ตายเด้อถ้างั้นตาย ตาย
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเจ้าดึง
อันนี้มันดันลงไปเนี่ยตอนคล้องกลับมานิ้วเนี่ย
ได้เท่มาหักหักกิ่งไม้เท่ เท่มาหักกิ่งหญ้าดันเลย
มันเกาะไส้หรือเปล่า
เดินเดินหักกิ่งไม้แข็งๆนะต้นต้นนั้นนะเนาะ
ครับปลาช่อนตัวแรก
ไม่ได้ไงกูตัวเล็กไม่ได้คิด
<coughs> เดี๋ยวอันนี้ขาดแล้วลงมา
ถ้าเอาแนว ถ้าเอาแนวช้อนความไม่ได้เนี่ยต้องเตรียมแหมา
โอ้บ่ขาดหรอกจังไหนก็บ่ขาดเหมือนกัน
ถ้าแหทอดมันจะพุ่งออกมาเลยพี่
เพราะฮอตใส่ คือน้องใส่แล้วเนาะ
ต้องใส่อยู่มันขาดมึงเงาเบ็ดนี่เดียว เนี่ยมันเป็นขาด
ดูครับ หลังนี้ก็โดนครับหลังนี้
ตัวใหญ่ก็
หลังนี้ก็ดูครับปลายังครับ
เออค่อยค่อยค่อยก่อนค่อยก่อน
ปลาอะไรปลาช่อน ตะพาบน้ำ
ปลาช่อนครับปลาช่อน
ปลาช่อนอีกแล้วครับ
เอานี่มา
แล้ววิ่งซ้อนแล้ววิ่งซ้อน
ไม่ไม่ต้องเอาแหหรอกตัวนี้
พี่กำตุดไว้กำตุดไว้กำกำกำลึกหน่อยกำลึกหน่อย
ไม่ไม่ ผม
เออ
เราต้องกำอีก กำอีกที
เออที่ยกหญ้ายกป่าหญ้าเลย
เอาลุงน้ำปล่อยมาดิ แต่ข้อแล้วเนี่ย
โอ้ นี่ไงครับ
ไอ้ที่ปล่อยตุดเลยปล่อยตุดเลย
มา
ให้มันลงล่างเลย
มาอีกตัวแล้วครับ
เอาได้นะพ่อรวดเอาขึ้น
อืมตรงนี้ถ้าผมใส่เองผมก็ได้นะนี่ พี่ตู่มันจริงเลย
มันกลืนป่ะ
อ้าวมันคือมาติดน้ำหนามตื่นๆจริงสิปะ
อ๋อกับน้ำตื้นน้ำติดน่ะ
ปล่อยคอเนาะ
ได้ปลาเกินคาด
เบียร์เบียร์เสื้อ เบียร์เสื้อน้ำตื้นนี่ตัว
เฮ้ยบอกเมียกูสี่ทุ่มพันอย่างนี้
นี่หัวสองทุ่มยี่สิบ
สี่หาแล้วพี่
ยังไม่ถามพุ่มเลย เป็นชั่วโมง
เกี่ยวนี้ ไอ้พวกพี่พวก
มาที่จะพึ่งไง
ถุงหน่อย ปลาอะไรบ้าง
ปลานิลปลานาง
มีเต่าตัวหนึ่งเอาไหม
เต่าใส่ต้องได้ปลดเบ็ดไปไม่งั้นก็ตักให้มันขาดคาปากมันเลย
อืม
เหยื่อมัน
อันนี้นก เดี๋ยวเหยื่อไปไหน เดี๋ยวอัด อัดตับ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 อยู่กับมึงเลย
มาแล้ว อย่าเอ้ย
ซุ่มตับไว้กินคนเดียวเนี่ย
มันใกล้ถึงเวลาแล้วเนาะ ใกล้ฮอดเวลามันกินตับแล้ว ดึกแล้ว
ครับการมีชีวิตอยู่ของมัน มันคือ อะไร ครับจับตัวมันโชว์ดู โอ้โหครับเหมือนจระเข้ เอา รอพี่ตัวกัน โหดูนกมันเอาปลาขึ้นมากินมันหมกดิ หน้ามันลงนึ่งในวันนี้
ร่อนไหมอัด ฮะ เบ็ดตัวมหาโหดตัวน่ะ เบ็ดตัวมหาโหด ลูกปลาไหน เนี่ยเบ็ดเยอะ
ติดบอติดบอ มันมีเบ็ดไหม อุ้ยอะไรวะ
วัดไปได้อะไร ในกระเป๋าวะ หรือไม่ใช่
มันอะไรวิ่งเข้าไปในนู่น
เฮ้ยมาเชิญมาเชิญเอาแหมาครอบเร็วเร็วเดี๋ยวแหมานี่นี่ดูนี่
ว่ามันติดเบ็ดอยู่นะ
ว่าว่ามึงใส่เบ็ดอยู่เลยเอาครอบมาก่อนครอบก่อน
ขอบเร็วเร็ว
กดเลยกดเลย
เอาเอาเอาออกบ้างนอกพี่ออกบ้างนอก
จิกกิน
เอา
ตัวใหญ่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 เฮ้ยเหยียบแหไว้ตัวใหญ่
ยับเลย
โอ้เลย
แหอยู่ไหนอะ
อยู่ในแหอยู่ในแห
เร็วเร็ว เร็ว
ได้ยัง
อยู่ไหม
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
ฮัดไว้ฮัดไว้
ใหญ่ไหม
จับจับหางอยู่กูจับหางอยู่แล้ว
ฮัดไว้ฮัดไว้
โอ้มันติดเบ็ดมันติดเบ็ดดูดิ
ติดเบ็ดอยู่
ยี่ยาดูเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จับหางอยู่เลย
อ๋อไม่ใช่หามพี่ตูเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว จกปากมันก่อนจกปากมันก่อน
ฮัดไว้ฮัดไว้ก่อน ฮัดไว้ก่อน
จกปากมันก่อน
เอาเจ้าแหฮัดไว้แล้วก็แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพันพันแหเลยพันแหขึ้นบนเลย
เอาขึ้นเลยเอาแหขึ้นไปบนบกเลย
เอาพันพันแหขึ้นไปบนเลย
พันแหแล้วก็แล้ว
พันเหในเหมันพันอยู่แล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
ว่าเหมันขาดนี่
โอ้โหสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด
ดึงขึ้นไปเลยนะเดี๋ยวผมต่อให้
เจอสัตว์ประหลาดอีกแล้วอัด อื้อหือ
ติดเบ็ดหรือเปล่าวะ
โอ้
เบ็ดมีไหมเบ็ดมีมีมี
ครับถ้าติดอยู่หรอก
เบ็ด เบ็ดไม่มี
ปลาไข่
แม่นหรอกเบ็ดเนี่ยเนี่ยมันมีเหยื่อตับอยู่
ปลามา เออเบ็ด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 
เบ็ด
แต่ไม่รู้เบ็ดอยู่ไหนมันขาดแล้ว
ให้เบ็ดเบ็ดตับอยู่
เอามาเอาใส่
เดี๋ยว
มันถึงยังน่ะ
ชูถ่าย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 
เดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ดูตัวดูตัวพี่ตู่จับตัวโชว์หน่อย
มันดิ้นบ่ดิ้น
จับตัวโชว์หน่อย
หิ้วหิ้วโชว์หน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะ
มันรู้ทางน้ำด้วยนะน่ะ
มันดิ้นบ่มันดิ้นจนถึงนั่นก้อนหินบ่
อืม
เออแต่
กดเมื่อกี้ไง
ดูครับดู ขนาด ใหญ่กว่าแขนยกใหญ่กว่าขาอีกครับ
ยาวกว่าศอกครับ
ยกเลย
เบ็ดปากแดงโจร
โอ้ ปากแดงหมดเลยเบ็ดเกี่ยวมัน
มันดิ้นเนาะ
เบ็ด
เอาใส่ถุงไปเลย
เอามาใส่ไหม
เดี๋ยวถ่ายก่อนเบิ่งไฟขยายไฟให้เบิ่งเจ้าปิดไฟเจ้า
โอ้โห
มันรู้ทางน้ำมันด้วยเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ๊ะเนี่ยยกดู โอ้โหสัตว์ประหลาด
ว่าแล้วมันดิ้นดึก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 
ดิ้นขอฟังเลยเนาะว่า
อืม
มันจะคืนเวทเราบ่
โอ้ตัวใหญ่ครับมื้อนั้นใหญ่กว่านี้อีกเนาะ
นี่เอา
ไฟกูมันสว่างเกินวะ
เออนี่มึงเบิ่งสิไปสว่างเกิด
เอาเอาแขนมึงใส่เบิ่ง
โอ้ดีนะเหียมัน
เบิ่งใส่กับแขนโอ้โหใหญ่กว่าแขนคนนี่ครับแขนบักอ้วนยังน้อยกว่าเลยครับ
งั้นไม่ได้
ยังไง
โอ้โหเกือบบ่ได้ถ้าบ่เอาแหมาบ่ได้เนาะ
บ่ได้
ครับ ทีมงาน สี่กุมาร มีอะไรติดไหม
มา
ปะนางเหรอ ตัวใหญ่ไหม
ไล่เข้าไปดิไล่เข้าไปไล่ไล่ไล่เข้าไป ไล่เข้าไป
ปลานี่มันชอบอยู่น้ำไหลเนาะ
โอ้
ต้องเหียขั้วบนแล้วก็เร็วนี่
เนาะ ดึงเงินออกมาแล้วก็แล้วปลานี่น่ะ
แล้วมาต้อนหนึ่ง
ตัวใหญ่อยู่นะ
เอาแล้วมาต้อน
ดึงขึ้นเลยเออ มันค่อยบ่ได้ดินเลย
เกียร์เหยียดดิ
เอาแหออกมั้ง
เกียร์เหยียด ดึงขึ้นมา
ปลาค่อนก็พุ่งพูดออกหรอก
อ๋อ แต่ว่ากำมันนี่นะ
ลูกค้าเหยื่ออยู่
เกินคาดจุเกินคาดจุ แสดงว่าปลานี่ก็จุ่มอยู่
ไม่ใช่แกนั่นมันนี่
ปลาลูกครึ่ง ครึ่งปลานิลโอ้ครึ่งปลาดุก ครึ่งปลาดุกครึ่งปลานาง โอ้โหสัตว์ประหลาดเราไปไหนแล้ว เกินคาดครับวันนี้ได้ทั้งไอ้ดุกได้ทั้งไอ้ช่อน
ไว้เลย
กำไว้หน่อยนี่ปากนี่ ซัดจวกไปเดี๋ยวก็ได้
โอ้ยบ่โดนบับปะนี่เนาะ
ไม่ไว้ใจ อย่าไว้ใจ
นี่อันหนึ่งเนี่ย ขาวๆเนี่ย
ดูมาไทยไหมเนี่ยแต่ว่านี่เอฟเอฟ
ทั้งแข็ง ทั้งแข็งมัน
เหลี่ยมไฟไฟแนมเห็น โอ้ยบ่ไปดอกเดี๋ยว ใส่โอ้
ยามีแต่ภาพ
ใส่ไว้หม้องนี้อีกมื้ออื่น
น้ำไหลมึงนั่นน่ะ
มื้ออื่นมาเบิ่งอีก
มึงมันเป็นน้ำนิ่ง
สภาพมัน
สิมีบ่
อยู่นั่น นี่ล่ะอยู่หม้อง
นี่เป็นมุมอาบน้ำก็ไหลบ่ฮอดเที่ย
สภาพมันอยู่น้ำไหลกันแต่ว่ามันจะมันจะเป็นน้ำตื้นไหล
ติดไหม สภาพน้ำได้ไหม น่าจะไม่เหลือ เอาฮอดวังมรณะแล้วบ่ แถวนี้บ่น่าเวิร์กเนาะ
นี่ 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 อันว่า ตับนี่ มันลุ่มเหรอ นี่
หักไม้ไม่ต้องจี้มันต้องเย่เย่อยู่
อยู่แข็งอ่ะ
บ่มีพู้นน่ะ
เสื้อครับ
แล้วแต่ เออนี่ใส่ ใหญ่กว่ามัน สองหลัง โดนไหมยาวไอ้
พัดคิดแค่นี้เหรอบ่ ไม่เหรอ
แล้วก็เราเคลียร์หน้าเหลือหลังหนึ่ง รอดไหม
กูใส่ขึ้นเทิงเนาะ
กูว่าใส่ขึ้นไปเพราะมันตอนแรกมันขี้เกียจเดิน
กูดูมันก็ดูเขาได้ปลาไหนเขาเลยไหม ปลาไหนของแท้
หาเห็นว่านมั่วซื่อ ไปขึ้นนั่นเนาะ
ไม่ตัวเท่าไหร่ ดูตัวนี่นี่คือปลาอะไรพี่โอ้ใหญ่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 
ซ็อกเกอร์
ใหญ่ปลาไหน
ปลาไหลโอ้โห
ปลาไหน
มันล่มเลยเฮ้ย
ยี่ เรียกตีนแหดิ
นี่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 
อ๋อ
นี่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 
ปลาไหนเห็นตัวแล้วนั่นน่ะ
เรียกตีนแหดิ
นี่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 
พันเอาพันเอาหัวตีนแหมันขาด
นี่นี่
ตุ้ม
พันเอา
โอ้ย
ตุ้มตุ้มตีนแห
เอา
ไปแล้วว่า
มึงตุ้มตีนแหเข้ามาก็แล้วนะ เออน่ะจับไปงั้นแหละไป
เห็นตัวมันดี
ไม่เห็นตัวไม่ได้
โอ้ยจะถึงที่แล้วมันเจอปลาไหนอีก
มันไล่มันขึ้นมา
ปลาอะไรนะ ปลาอะไร
อืมเดี๋ยวยังไม่เห็นตัวเลยขอท่านท่านผู้ชมดูหน่อยครับ ปลาอะไรพี่ พี่น้อง
มันก็ลงน้ำซิใส่ตัวเองเหรอ
เฮ้ยมันก็ขึ้นไปบนบกก่อนก็ได้นะ
ซิดซิดซิด
ดูครับดู
ในทองครับในทอง
ตัวขนาดนี้จุบปากมันหน่อยเนาะ
ให้ดูเอาชัดๆเลย
ดูใกล้ๆ
ไปไปขึ้นไปถ่ายบนบกเลยเดี๋ยวมันหลุด แล้วแหขาดโอ้โห บกใหญ่เลยไป มันมัน ก็เชือกมัดกันก็จบแล้วนี่
ครับผลงาน ของคืนนี้ ปลาใน ไง ปลาคอใหญ่ ปลานางใหญ่แล้วก็อะไร
ไป ปล่อยเต่าไงเพราะว่ามันติดเบ็ดไง
ปล่อยเต่า <laughs> เอาบุญ
แล้วก็ไม่รู้ทำไงช่วยมันได้แค่นี้นะ
เอาไป เบิ่งเลยครับ
วางตัว
ผลงานของมือนี้ไปไส่เบ็ดมา
ปลาทู
มัน มีปลายังไง นี่ครับผลงานไปไส่เบ็ดมือนี้
ปลาคอไง ตัวนี้ตายแล้วตัวผมเล่นตัวเดียวตาย
จับจับตัวใหญ่โชว์เลย
นี่ตาย ปลาทู
ครับโอ้โห
โอ้ยตีเพชรบ่เนี่ย
ผลงาน ผลงานของค่ำคืนนี้
มีไปได้อ่อน โอ้โย ปัดโต
นี่ครับเซียนเซียนเบ็ดชัยภูมิ
อันนี้ปลาปลาที่ไอ้อาร์ตหวานแหได้ปลานางปลาในปลาใน
ปลาไหน
อันนี้ติดแห
ปลานางอ่ะ
ปลาสองตัว
ปลา
อันนี้ปลานางผสมปลาดุกครับ
เอาแก
ยังไม่
มันผสมปลาดุกมึงดูดีๆนะเอามึงดู
มันไม่ถูก
ครับ มือนี้ก็
เอา
พ่อแค่นี้แหละเบิ่งผลงานของมือนี้ มืออื่นจะพยายามตอนเช้าอีกครับอืมถ้าเบิ่งนะครับเด้อ
ติดตาม
ติดตามชมตอนต่อไป บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย